สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะฮะสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับ กับรถแทรคเตอร์คูโบต้ารุ่น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับผมคันนี้มาใหม่อีกแล้วนะครับคันเมื่อคลิปก่อนนู้นนะฮะคันนู้นปิดการขายไปที่ลูกค้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับคันนี้มาใหม่นะฮะ สภาพโดยรวมก็ยังถือว่าโอเคนะครับจะมีเก็บงานนะครับนี่ฮะชุดปากใบดันนะครับ คานข้างล่างนะครับมันมีรอยถลอกพอสมควรก็เลยเก็บงานสีให้นะครับนะฮะ มีรอยบุ๋มๆหน่อยงานดันเนาะ ยางก็โอเคยังถือว่าโอเคมีรอยตะกุยบ้างนะครับจากสภาพพื้นดินพื้นหินนะครับ คันนี้จดทะเบียนปีหกสองนะครับมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงใบมีดด้านหน้านะครับด้านหลังเป็นผันพวนนะครับขนาดใบยี่สิบสี่นิ้วหกใบนะครับรุ่น เอช ดับเบิลยู นะครับ อ่าลืมสวัสดีลูกค้าใหม่นะครับสวัสดีลูกค้าใหม่ด้วยนะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับ อ่าขอแนะนำตัวนะครับอ่าเป็นร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ อยู่ที่กำแพงเพชรนะฮะ อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรมีสองสาขานะครับวันนี้ มีรีวิวรถแทรคเตอร์นะครับคูโบต้ายันมาอิซากิต้องการรถแทรคเตอร์มือสองก็เชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สามนะครับ แล้วก็ถ้าชมผ่านทาง YouTube ถ้าถูกใจนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับอันนี้เรารีวิวกันต่อนะครับกับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับปีหกสองนะครับใบมีดด้านหน้า พร้อมผานหกนะครับใบยี่สิบสี่นะครับนี่ฮะตาช้างนะครับ หกยี่สิบสี่ตาช้างด้านหลังนะครับ ดูด้านท้ายก่อนอันนี้สีสันเดิมๆนะครับลูกค้า นี่ดุมล้อไม่มีการถอดเปลี่ยนซีลล้อนะครับกาวเดิมนะครับจากโรงงานนะครับมา คิว ซี อยู่ สวยสวยคันนี้ก็สวยนะครับ คันนู้นก็สวย คันนี้ก็น้องๆคันคันที่ แล้วนะครับน้องๆคันที่แล้วนะครับแต่ปีหกสองเหมือนกันนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ นะฮะ สีสันแป๊บใบดันนะครับก็จะเป็นรถไล่นะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นงาน ค่อนข้างดินหินเนาะ ยางมันจะมีรอยนิดหน่อยนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบชั่วโมง สวยครับยังไม่บุบสลายเท่าไหร่ ครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับคันนี้ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ปีหกสองนะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานหกนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่อ่าหกแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ หกแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับกับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ สภาพสวยๆนะครับผม หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรนะครับผมลูกค้า สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับเดี๋ยวเราลองมาทดสอบสตาร์ทเครื่องยนต์ดู ชั่วโมงนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้านะครับ ไฮดรอลิกด้านหลังนะครับ ก็รวดเร็วทันใจนะครับตามสไตล์คูโบต้านะครับ รุ่นนี้ระบบ พี ที โอ นะครับ จะมี on off อยู่ด้านนี้นะครับ นี้ on นะครับ ด้านหลังหมุนแล้วนะครับ มันมีเกียร์ปรับอยู่สองระดับนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ นี่ครับ กับ ห้าร้อยสี่สิบ เห็นไหมฮะ หมุนอยู่ นี่นะครับ ระบบสองเกียร์นะครับ สองเกียร์ปั่นนะครับ ก็ นี่นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ผลักเข้ามาด้านหน้ารถนะครับ ห้าร้อยสี่สิบ ผลักไปด้านหลัง เดี๋ยวเข้าโหมดไฮนะครับ ทดสอบโฟวิน ว้าว แรงแน่นอนนะครับ สี่สิบเก้า แรงม้าแต่แรงน่าดูนะฮะ เอ็ม ยู สี่เก้า สภาพสวยๆนะครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ ลูกค้า นี่ฮะกับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ปีหกสอง ใบมีดหน้าพร้อมผานหกนะครับ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สภาพเดิมๆนะครับ นะฮะ ลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ